สายเขียนมาก็มาพิมพ์มาตอ้อง

เกือบเหมือนกันมีกำมการแยกไว้ทางยกหมดยกี่หนึ่งเดียงช่วยกัเรียดให้น้ำวก็ยาเอ้ำไมมันกินเยอะเดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วมันไปขี่หน้าอีนอน

ขาเยอะไม่มีอรอก